อนุทินชาญวีรกูล อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ชัยเกษมนิติสิริ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ และชัชชาติสิทธิพันธ์ นี่คือชื่อนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคที่พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คนที่จะเข้ามาแทนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นเหตุให้ต้องพ้นจากนายกรัฐมนตรีไป หรืออาจจะหมายรวมถึงคนนอกบัญชีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือคนอื่นๆที่อาจจะเปิดตัวในภาวะฉุกเฉินทางการเมืองที่อาจเกิดขึ้นได้ก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้
ให้พี่น้องได้เลือกเข้าไปเนี่ย
แต่ยังไม่ทันยุบสภาเลือกตั้งใหม่
คือ มักทำชูขึ้นมาให้ดูหน่อยครับ
พรรคการเมืองต่างขยับปรับทัพสู้ศึกเลือกตั้ง
ก็ผู้หลักผู้ใหญ่สสประเทศไทยครับสสบัญชีรายชื่อ
วางตัวนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรค เพื่อชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
มีเรื่องค่าโง่โครงการนู้นโครงการนี้ถ้าดึงตรงนี้
จากแชมป์เก่า เริ่มที่เหล้าเก่าขวดเก่า
ถ้ากลับไปมีพรรคแน่
ที่ใครๆก็เคยเรียกว่าที่แคนดิเดตนายกอนุทินชาญวีรกูลถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นเต็งหนึ่ง
พี่น้องเลือกมาเต็มๆเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจพวกผมนะครับ เลือกให้เยอะๆพวกผมจะได้มีแรงมาทำงานกับพี่น้องอย่างเต็มที่ตำแหน่งอะไรช่างหัวมันถ้าเลือกมาเยอะๆจำเป็นจะต้องเป็นนายกก็เป็นครับ ไม่ต้องเชียร์ใคร
สมคิดจาตุศรีพิทักษ์คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พิธาลิ้มเจริญรัตน์เปิดตัวและเปิดใจพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ทั้งที่ยังไม่ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ และยังไม่ชัดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นหนึ่งในคู่แข่งคู่ชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีตัวนี้หรือไม่ แต่ระหว่างประกาศความพร้อมต่างก็พุ่งเป้าโจมตีดิสเครดิตแชมป์เก่าพร้อมวิพากษ์วิจารณ์ผลงานในช่วง แปด ปีก่อนจะชูความเห็นหนึ่งด้วยการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ผมไม่ได้เตรียมมานะการพูดแต่ผมพูดจากใจจริง และให้รู้ว่าผมมาที่นี่ คุณอย่าพูดไปเรื่อยๆว่าสมคิดต้องเป็นนายก การเป็นนายก ฟ้าลิขิตครับผมจะบอกให้ แต่ว่าผมพร้อมจะเป็นผู้นำของคุณ
คือถ้า พรรคมีมตินะคะ ให้ไปทำหน้าที่ในการที่จะนำทัพของพรรคไทยสร้างไทยเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วต้องเป็นแคนดิเดตนายกดิฉันมีความพร้อมค่ะที่จะ นำทัพไทยสร้างไทย
แล้วพิธาพูดกับทุกคนว่า เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้ครับ แล้วผมก็ไม่ได้มาเล่นๆเพื่อที่จะแพ้ด้วย ผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคน
จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์กรจติกาวนิช กัญจนาศิลปะอาชากำลังจ่อคิวเปิดตัวเปิดใจชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ อยู่ด้วย โดยเฉพาะนายจุรินทร์จากพรรคประชาธิปัตย์ผู้ที่เคยสำรวจความคิดเห็นหรือโพลแล้วอ้างอิงเป็นแรงขับขานรับความพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นกัน ถ้าตีความตามกฎหมายก็ไม่ช้าและไม่เร็วสำหรับจังหวะทางการเมืองที่ทำให้แต่ละพรรคการเมืองจะเริ่มชูตัวบุคคลและเสนอนโยบายให้เป็นทางเลือกกับประชาชนและก็คงไม่ผิดหรือแปลกไปด้วยจังหวะทางการเมืองที่แต่ละพรรคจะฉวยไว้เมื่อสถานะนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันไม่ชัดเจนและขั้วอำนาจสองปอจะอยู่ในโหมดเพลี่ยงพล้ำที่รอสัญญาณว่าจะเดินต่อหรือพอแค่นี้ ดาวีชัยคีรีข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน